สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอัญชันเทอเรสนะคะ อยู่กันแถวพุทธมณฑลสาย 2 นั่นเอง ซึ่งร้านเนี่ยก็จะมีความแบบเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยเนาะ ซึ่งก็จะมีอาหารที่เหมาะกับทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะมีที่ตรงเนี้ยให้เด็กๆสามารถออกไปวิ่งเล่นได้ แต่ก่อนที่ ใช่ มีของเล่นแล้วก็จะมีมีเต็นท์ด้วยแบบเออแล้วก็จะมีมีความลับอีกอย่างหนึ่งใช่ จะมีจะมีโรงผีเสื้อเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันก่อนว่าอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอัญชันใช่ไหมคะ ก็จะมีเมนูอัญชันคลุกเกลือนี่เป็นดอกอัญชันเลยนะ
อร่อยมาก
จริงเหรออร่อยมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็คือเราอะเคยมากินร้านนี้หลายรอบละสิ่งที่ชอบคือจะเป็นพวกแบบอาหารไทยๆที่เป็นแบบแนวใต้หน่อยเช่นแบบอ่าน้ำยาปูอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้แกงรันจวน แต่ว่าให้เขาทำมาเป็นแบบหมูสับนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกน้ำพริก น้ำพริกก็คือแบบทำได้ดีเลย แล้วก็มีแบบผักมาล้อมรอบอะไรเงี้ยป๊าป๊าหน้าตาดูหิวแล้ว เออ แล้วก็อันนี้ก็อร่อยก็เป็นเมนูอะไรนะเมี่ยงปลาทูใช่
อืม เมี่ยงปลาทู
แล้วก็มี
อืมนี่อะไรเนี่ยอ่า
ทอดมัน
อันนี้อันนี้นี่สายแรก
อันนี้ลาบหมูเออ
ลาบหมู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลาบหมูเมืองเหรอ
ลาบหมู เออลาบหมูทอดประมาณนี้
อันนี้ ของโปรดเบลล่า
ใช่ อันนี้ก็คือไก่มะนาว
ไก่ทอดซอสมะนาว
เออ อันนี้อันนี้ของโปรดเรา คือดูแก่เลยอะไอ้ต้มใส่บัว
แต่อันนี้รสชาติเขาดีรสชาติเข้มข้น
เฮ้ย อะไรที่เป็นแกงคือที่นี่แบบทำได้ดีมากอร่อยมาก อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพาไปดูแบบรอบๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Little Big Wing Butterfly and Garden นะคะเข้ามาดูเลย ตรงนี้จะเป็นโรงเรือนนะคะที่เลี้ยงผีเสื้อ นี่มีผีเสื้อแบบบินแบบเยอะมาก มาดูตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เยอะมากๆ แล้วคือเราก็แบบสามารถเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็
อาจะ
นี่เห็นไหมมีคนมาเยอะแยะเลย
นี่
แล้วก็
นี่คือวงจรชีวิตนี่มีตั้งแต่แบบเป็น
ใช่เป็นวงจร นี่ เนี่ยอันนี้คือยังมีชีวิตอยู่นะ
มี ใช่ มีดักแด้เป็นหนอน นี่
นี่ตั้งแต่เป็น
ไข่
หนอนมีมีหนอนด้วย
นี่นี่นี่
ใช่ตรงนี้เป็นดักแด้
มีให้เห็นแบบ
ตรงนี้คือยังมีชีวิตแล้ว
อืม
อันนี้ก็คือเป็นผีเสื้อจริง ๆ นะ
ใช่ ไม่ใช่ใบไม้นะจ๊ะ
ใช่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
แล้วก็ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
นี่นี่นี่ก็มีนี่ก็มี นี่
มามามาน้องๆมา
นี่ชัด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 
แง่แง่แง่
มาเกาะตัวนี้นี้พี่แกะมาเกาะตรงนี้
ๆอ่า โอเค
แล้วนี่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ซึ่งก็คือเป็น afternoon tea set ใช่ไหมคะ
Afternoon tea
มาดู
จิบชาชมผีเสื้อ
มาดูใกล้ ๆ มีผีเสื้อมาร่วมชิมด้วย น้องเริ่ม
แล้วเราจะเอาอีก
มาดู
นี่
แล้วถึงหนึ่ง
ซึ่งระหว่างนี้เด็กๆก็ enjoy กับการดูผีเสื้อมาก
อืมมีตาไหม
ๆนี่
ไหมคะ
นี่
อืม แบบมีผีเสื้อแบบเยอะมากๆอ่ะ
เยอะเลยเนี่ยเนี่ยก่อให้เห็นเห็นเลยใกล้
แล้วเขาก็จะมาเกาะที่ตัวเราด้วย
ๆ ใช่
อ่าตรงตรงตรงที่เป็นดอกไม้คือผีเสื้อแบบเยอะมากจริงๆดูตรงนี้
วันนี้ล่ะ
นี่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 คือแบบเห็นกันใกล้ๆขนาดนี้เลย
ไอ้ไหนไหนขอโชว์หน่อย
โชว์หน่อยอ้าวไปแล้ว
ดูสิดู
เด็กๆชอบมาก
ลัลลาเบลโชว์หน่อยได้ไหม นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เมื่อกี้นี้ฉันเห็นผีเสื้อปีกขาดแบบขาดเลยอ่ะ
นี่
นี่ อันเนี้ยที่เห็นเหมือนใบไม้แต่จริง
นี่นี่
ๆ แล้วเป็นผีเสื้อ
นี่
หนูรู้แล้วตอนนี้มันแก่แล้วล่ะค่ะ
หนูได้ หรอคะลูก
ใช่มันแบบเดินเดินไม่ได้นิดนึง
อ๋อไหน Lullabelle เอามาให้นี่ดูดิ Lullabelle เอาให้ป๊าป๊าดูหน่อยทำผีเสื้อให้ป๊าป๊าดูหน่อย
นี่
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
มีชื่อด้วยเหรอ
เออนี่น่าจะเป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อเกาะตรงเนี้ย
อันนี้เสื้อจริงๆผีเสื้อจริงๆเกาะเสื้อเลย
ใช่เลิศมาก
ที่ที่ที่ไหล่ไหล่ขวาลูก
สวยมากเลยนะลูก
ไหลไหลที่ไหล
นะตรงแก้ม
อย่ากรีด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 นี่
คือเชื่องเชื่องเกิน
เห็นไหม เนาะใช่ไหมคือที่นี่ก็จะมีข้อห้าม
อ่า
ก็คือห้ามฉีดพวกสเปรย์แอลกอฮอล์
โลชั่นกันยุงใดๆด้วย
ใช่ แล้วก็โลชั่นกันยุง เพราะว่าก็จะเป็นอันตรายต่อแมลงเนาะ
ใช่ ตอนน้องผีเสื้อต่าง
ใช่ไหม ใช่ เฮ้ยแบบ Amazing อะสวยมากอะ
ๆ ต้องมาเด็กชอบมากอ่ะ
ใช่ แต่ก็ต้องแบบ
แล้วนี่คือเขาเชื่องจริง ๆ นะ
ใช่ใช่
มันยังมีชีวิตอยู่นะ
เดี๋ยวจะเอาจะเอาจะเอาน้องไปคืนที่ต้นไม้
อ่าเอาไปขึ้นต้นไปเกาะเอาไป ต้นเหลืองๆนี่ดีกว่าอ่าสวยดี
ต้นไหนต้นไหนดี
นี่นี่เหลืองๆเออเออ
ตอกเนี้ยเหรอ เอ่อไกลไปนิดนึง
นี่ก็ได้ข้างบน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 
อ่าตรงนี้ ตรงนี้เหรอคะ
เออเออ
ได้ค่ะ อ่าขึ้นอ่าเค
ไป นี่
เป็นไงเจ๊สนุกไหมคะ สนุกเนาะนี่นี่ตรงนี้ก็มี
นี่นี่
อ่าสนุกมากชอบมาก
อยู่พิกัด
อยู่ที่เดอะอัญชันเทอเรสนะคะ ที่พุทธมณฑลสายสองนั่นเอง
ใช่ ก็คือมาง่ายๆเรามีเส้นตัดใหม่ที่วิ่งมาพันนกวิ่งยาวๆมา
แต่ แต่ต้องบอกก่อนว่า afternoon tea set อันเนี้ยถ้าจะมาทานก็คือจะต้องจองล่วงหน้า
จองล่วงหน้า
ใช่ เนาะแล้วก็จะได้แบบ
อ่า ดื่มด่ำบรรยากาศ
ใช่ อยู่ในสวนผีเสื้อแบบนี้นะคะ
ใช่ นี่ให้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าผีเสื้อมาร่วมดื่มด่ำกับเราจริง
ใช่ เลิศมาก ไหนเบลล่าขอดูหน่อย
แม่ไม่อยู่เจ็ดแม่ออก
เฮ้ยน่ารักจัง
แม่ออกแล้วเหรอ
อุ้ย ของจิวก็มีเหรอ เฮ้ยน่ารัก
อย่าแกล้งกันสิสีจะตาย
ไม่เอาไม่เอาระวังอุ้ยอุ้ยสองสองอันเลย
อยู่ตรงนี้เออหนูอยู่ข้างใต้ลูกอ่า
แล้วก็พี่เขาบอกว่าต้อง
คุกคูลงไปได้เลยค่ะลูกคุกคูลงไปแล้วก็เคาะเบา
เคาะเบาๆเคาะเบาๆ ยังไงอ่ะ
ๆช้อนเข้าไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อช้อนเลยเหรอคะ
มีอะไรเหรอคะ หนูลองบ้าง
มันไม่ใช่ไม่เลยหนี อย่างเงี้ยนะคะอ๋อเฮ้ยนั่นเหมือน
ๆนี่ออกมาแล้ว
นี่ไงใบไม้
ใบไม้เลยอ่ะ
ฮะขึ้นมาแล้ว
อ่า แล้วก็
หนูขอลองไหมได้ไหม
เอาให้เกาะ ได้ค่ะ อย่าจับนะ
เออมันเหมือนใบ เอาให้คุณพ่อดูค่ะ
ป๊าป๊าดู
อ่า
หนูมีอะไรอวด
นี่ไงนี่ก็
อ๋อมัน
อ่ะ
มานี่
ครึ้มแล้วมันไม่ยอมบินเลยฮะ
อ๋อ
มันเหมือนใบไม้
อันนี้ค่ะ
อืม
น้องมันขาต้องจับยังไงอ่ะ
อ่า
โอ้ย
เดี๋ยวต้องให้มันขึ้นมาแป๊บนึงนะ
เพราะว่าพอดีเขาไอตัวนี้เพิ่งออกอะออกยังไม่นาน
ไม่ยอม
อ๋อ
ขายังกับแมงมุมหมามาตัวนั้น
เดี๋ยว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 
อ่ะหนูเอาไปข้างๆไม้เลยแลกกันดีไหมคะลูก
ต้องให้เขาออกมา เขาเขาออกมาแล้วเขาไม่ยอมไปไหน
อ๋อ
ทำยังไงดี
เอาหนวดออกมาด้วยนะคะ
แต่มันไม่ได้ไม่ได้แหนมใช่ไหมเอ้ยไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ไม่มีพิษไม่มี นุ่มมาก
เวลาหันมาหันมาหามามา
หนาม
อ่ะ
แล้วระเบลหลบหน่อย โอเค
จักรจีอ่ะ
อันนี้คืออะไรผีเสื้อ ถุงทองธรรมดา
แล้วนิ่งๆกัน
อ่ะ lullabelle เอาไปเลย
นิ่งๆนิ่งๆกัน
ไหนไหนขอดูหุยเบลล่ากล้าหาญมาก
โอ้ยมันจี อ่ะคืนค่ะเอาไปเลย ขอลองหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
นิ่งๆนะนิ่งๆนะ
สัญญาว่าไม่ทิ้งเขานะ ถ้าไม่อยากได้แล้วบอกพี่นะลูก
โอเค
เออนอนผีเสื้อ
อย่าอย่าสะบัดนะ อย่าสะบัดนะ
คืนพี่เขาไปลูก
คืนเถอะค่ะมามะ
เอากลับบ้านไหม
ขออีกที เอาเอาเอากลับ
เอาด้วย
ไม่เอาไม่เอา
บ้าน เอากลับบ้านเอากลับ
อ่ายังไงคะ
จะกางปีกให้ดูค่ะโอ้
อ๋อ
โหตั้งมือเบาอ่ะ
ใช
ใช่ต้องเด็กเด็กๆห้ามทำเอง
่
อ่า
นะ นี่ตัวนี้คือที่เหมือนใบไม้แล้วก็ปลีปีกนี่จะสวยมาก
อืม
ว้าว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 นี่คือถ้าเกิดตามองมันจะมีสีเหลือบๆด้วยเนาะ
ใช่ หลุดไปแล้ว
โอ้
เอ้าโอ้ยที่เดิม
สวยงาม
ห้อยดักแด้ค่ะลูก
นุ่มอ่ะ ผีเสื้อหา
นุ่มเหรอ จริงเหรออันนี้มันมีสำลี
ติ่ง ธรรมชาติค่ะ
ธรรมดาลูก หางติ่งธรรมดา
ธรรมดาหางติ่งธรรมดา ไหนไหนเขาดูรูปหน่อยว่าเหมือนไหม ไหนดูซิลาลาบ
มันไม่เหมือนอ่ะ
อ้าว แล้วเป็นตัวไหนอะมีไหมคะ
ไม่มี
รู้ไหมทำไมเป็นหางติ่งธรรมดาลูก
หางติ่งธรรมดาคือยังไงคะ
เพราะมันมีหางติ่งธรรมดา
ไหนคะ
หางติ่งนางละเวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
หางติ่งนางละเวง
ใช่แล้วก็มีหางติ่งปารีสอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อยากได้ cotton bud เพิ่ ม
อ๋อเหรอ
มันก็เลย มีหลากหลายชื่อเหมือน
หนูอยากได้
ว้
ใบรักมันมี
cotton bud
า
ใบรักธรรมดาใบรักลายเสือ